ผู้คิดค้นหัวกระจายน้ำดับเพลิงเป็นอัจฉริยะ แต่ว่ามันทำงานอย่างไร มาดูโครงสร้างของหัวกระจายน้ำดับเพลิงกันก่อน ประกอบด้วยลูกบอลของเหลวไวต่อความร้อนขนาดเล็กหลอดแก้วและกรวยกระจายน้ำ และมีโครงสร้างที่เรียบง่าย หลอดแก้วนี้เป็นแกนหลักของหัวกระจายน้ำดับเพลิง เมื่ออุณหภูมิภายนอกสูงขึ้น อากาศร้อนจะทำให้สารไวต่อความร้อนภายในขยายตัว เมื่ออุณหภูมิถึงจุดวิกฤตของลูกแก้ว ลูกแก้วไวต่อความร้อนจะแตกทันทีและท่อก็จะแตกตามไปด้วย น้ำที่มีแรงดันในท่อจะพุ่งออกมาทันทีกระจายไปทั่วห้องผ่านกรวยกระจายน้ำและดับไฟได้ ของเหลวไวต่อความร้อนในหลอดแก้วมีสีต่างๆกัน ซึ่งสอดคล้องกับอุณหภูมิวิกฤตที่แตกต่างกันตั้งแต่ หกสิบแปด องศาเซลเซียส ถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส หลอดสีดำมีความทนทานต่ออุณหภูมิสูงที่สุด โดยจุดวิกฤตอาจสูงถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส เนื่องจากสภาพแวดล้อมบางแห่งมีแนวโน้มที่จะมีอุณหภูมิสูงท่อดับเพลิงจึงเลือกจุดวิกฤตที่สูงกว่า จุดคุณคิดว่าการออกแบบนี้สามารถรับมือกับไฟไหม้ในโอกาสต่างๆได้หรือไม่